วัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Punika Ninyamasiri รหัส 6010101364 สาขาการประมง วิชา ทป498 ค่ะ การนำเสนอผลงานในปัจจุบันเป็นสิ่งสำคัญทั้งการเรียน การทำงานไม่ว่าจะเป็นงานราชการหรือเอกชนค่ะ การสร้างสรรค์สไลด์นะคะ ก็คือนำเสนอผลงานที่มีความทันสมัย สร้างสรรค์ จึงถือว่าเป็นทักษะสำคัญเพื่อนำไปสู่เป้าหมายทั้งการเรียนการทำงานค่ะ การนำเสนอสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยตนเองนะคะ ก่อให้เกิดแรงจูงใจต่อผู้ฟังค่ะ การใช้โปรแกรมพื้นฐานเนี่ยค่ะ คือการใช้ PowerPoint นะคะ มานำเสนอให้เกิดประโยชน์ค่ะ การสร้างสรรค์การทำสไลด์เนี่ยค่ะ โดยใช้ข้อมูลที่เป็นรูปภาพที่ทันสมัยนะคะ แล้วก็ใช้ประยุกต์การออกแบบอื่นๆได้อย่างมากมายค่ะ อย่างเช่น การทำอินโฟกราฟิกนะคะ การออกแบบเรซูเม่ การออกแบบ flowchart นะคะ โดยการอบรมครั้งนี้ค่ะในบทต่างๆ ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับการทำความรู้จักกับ PowerPoint นะคะ การออกแบบการนำเสนอในรูปแบบต่างๆ การออกแบบการนำเสนอในรูปแบบแอนิเมชันนะคะ และการออกแบบวิดีโอนำเสนอผลงานโดยใช้ PowerPoint ค่ะ หลังจากที่อบรมมาแล้วนะคะ ก็มาเปิดดูผลงานที่เคยทำไว้ค่ะ ในวิดีโอนะคะก็จะเป็นการนำเสนอของวิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นที่ร่วมทำกับเพื่อนๆในกลุ่มค่ะ ก็ถือว่าเราได้พัฒนาในการนำเสนอเพิ่มมากขึ้นนะคะ ข้อเปรียบเทียบนะคะ ในโปรแกรม PowerPoint ค่ะ มีตัวเลือกให้น้อยกว่า เราต้องโหลดพื้นหลัง ฟอนต์ รูปแบบอื่นๆมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ สามารถทำได้ทั้งในมือถือและโน้ตบุ๊กเลยค่ะ ในโปรแกรม Canva นะคะ สามารถทำได้เหมือน PowerPoint เลยค่ะ แต่ตัวเลือกก็จะเยอะมากกว่า ฟอนต์ก็ไม่ต้องโหลด โปรแกรมสามารถเซฟได้เองค่ะ สามารถทำได้ในทั้งมือถือและโน้ตบุ๊ก แล้วก็สามารถแชร์ข้อมูลส่งต่อให้คนอื่นทำได้นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ